ซีรีส์จีนแนวกำลังภายในจากแรงบันดาลใจของศึกดาบมังกรหยก ในรูปแบบใหม่ที่สดใหม่ตื่นเต้นเข้มข้นโดยใช้กลิ่นอายเดิมของต้นฉบับแต่เล่าในสไตล์ใหม่ ให้เนื้อหาเข้มข้นเดินเรื่องต่อเนื่องเป็นซีรีส์หลายตอนและใส่ตัวละครใหม่ที่น่าติดตามเข้าไปด้วยครับ ชื่อซีรีส์ศึกดาบมังกรหยก มรสุมยุทธภพ The Heaven Sword and Dragon Saber Storm of Wulin แนวกำลังภายในดราม่าโรแมนติกการเมืองยุทธจักร จำนวนตอน 12 ตอน ตอนละยาวๆ โทนเรื่อง ดิบเข้มสะเทือนใจแต่อัดแน่นด้วยความหวังและมิตรภาพ ตอนที่ 1 ดาบลับฟ้าปฐมบทเลือด กลางหุบเขาอู่ตังมีคำร่ำลือถึงดาบวิเศษสองเล่มที่ถูกแยกจากกันมากว่า 10 ปี ดาบสวรรค์และกระบี่อิงฟ้าผู้ใดได้ครอบครองจะครองใต้หล้าได้ จางอู่จี้เด็กหนุ่มผู้เป็นลูกของจางก้อวนเป่า แห่งหมู่ตึกอู่ตังกับ อินสู้สู้ แห่งเกาะภูตอสูรเติบโตมาในเงื้อมเงาแห่งความลับและคำสาปแห่งยุทธภพ ในวันที่สงบสุขได้สั่นคลอน พ่อแม่ของเขาถูกลอบสังหารอย่างปริศนา เหลือเพียงเบาะแสคือ ผ้าดำที่มีตรามังกรโลหิต และกระบี่อิงฟ้าเล่มหนึ่งที่แม่ทิ้งไว้ก่อนสิ้นใจ ตอนที่ 2 มังกรในเงาฝ่าคำสาป อู่จี้หนีตายจากกลุ่มลึกลับ เงามารที่ออกล่าผู้ครอบครองกระบี่อิงฟ้า เขารอดตายเพราะได้พบกับปรมาจารย์อี้ตัน แห่งสำนักบู๊ตึงผู้รับเขาเป็นศิษย์ลับพร้อมสอนวิชา หมัดไร้เงา และพลังภายในย้อนชีพ ในขณะเดียวกันดินแดนจงหยวนปั่นป่วนเพราะข่าวลือว่า ดาบสวรรค์ได้ปรากฏขึ้นในแคว้นต้ามิน และกำลังจะถูกนำไปประมูลโดยกลุ่มพันธมิตรฟ้าทมิฬ ตอนที่ 3 รอยแค้นแห่งเกาะภูตอสูร อู่จี้เดินทางเข้าสู่ดินแดนทางใต้เพื่อหาความจริงเกี่ยวกับพ่อแม่ แต่เขากลับพบความลับที่สั่นสะเทือนหัวใจ แม่ของเขาอินสู้สู้เคยเป็นเจ้าหญิงแห่งเผ่ามารใต้ และพ่อของเขาคือศัตรูที่หักหลังเผ่ามาร อู่จี้ถูกจับเข้าคุกใต้ดินของเกาะ และต้องต่อสู้ในสนามประลองเลือดเพื่อเอาชีวิตรอด ตอนที่ 4 ชะตาเชื่อมใจใต้จันเงียบงัน กลางสมรภูมิเลือดเขาได้ช่วยเจ้ามินเอ๋อหญิงสาวปริศนาแห่งตระกูลเจ้าที่ถูกจับมาพร้อมกัน ทั้งสองร่วมกันหลบหนีและเริ่มใกล้ชิดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เธอมีตัวตนแท้จริงเป็นเจ้าหญิงแห่งต้ามิน ผู้กำลังถูกตามล่า ตอนที่ 5 ดาบสองฟ้าศึกสถานนรก ศึกแย่งดาบสวรรค์ระหว่าง พันธมิตรฟ้าทมิฬสำนักบู๊ตึง และเหล่าพรรคมารระเบิดขึ้นกลางป่าหิมะเหนือแดนต้ามิน อู่จี้จำต้องเผย พลังภายใน 8 ทิศ ที่เสี่ยงต่อการทำลายร่างกายเพื่อช่วยชีวิตเจ้ามินเอ๋อ แต่ก็ทำให้ตนเกือบตาย ตอนที่ 6 เงาแห่งอดีตกระบี่ที่สองขณะพักรักษาตัวที่วัดจิ้งหลินเขาพบพระเฒ่าผู้ถือกระบี่อิงฟ้าเล่มที่สองซึ่งมีลวดลายตรงกับเล่มของแม่ ความจริงเปิดเผยดาบสวรรค์และกระบี่อิงฟ้าเมื่อประกบกันจะเผยแผนที่ของคัมภีร์อหังการเทพยุทธที่สาบสูญ ตอนที่ 7 เส้นทางสู่คัมภีร์เทพ หลังจากรู้ว่ากระบี่อิงฟ้าทั้งสองเล่มคือกุญแจสู่คัมภีร์อหังการเทพยุทธ อูจี้ เจ้าหมิ่นเอ๋อ และตี้หลง อดีตหัวหน้าพรรคมารผู้กลับใจ จึงออกเดินทางข้ามแดนสู่หุบเขามังกรฟ้าซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่ซ่อนของคัมภีร์ แต่เบื้องหลังพวกเขากลุ่ม เงามารก็สะกดรอยตามและพรรคกระบี่โลหิตก็วางแผนแย่งชิง ตอนที่ 8 ความลับใต้ภูผา ในหุบเขามังกรฟ้าพวกเขาพบ วิหารผนึกจิตที่เต็มไปกับกับดักและกลไกวงกต อู่จี้ต้องใช้สติไหวพริบและพลังภายในถอดรหัสกระบวนท่า จนค้นพบคัมภีร์อหังการเทพยุทธที่แท้จริงไม่ใช่แค่เคล็ดวิชา แต่คือหลักการฝึกจิตควบคุมใจและยุติความโลภในยุทธภพ ขณะเดียวกัน เจ้าหมิ่นเอ๋อถูกพิษ ดอกอสรพิษน้ำแข็ง และหมดสติลองอ ตอนที่ 9 สงครามยุทธจักร เสียงระเบิดดังสนั่น กลุ่มเงามารและพรรคกระบี่โลหิตบุกเข้ามา สงครามยุทธจักรระเบิดขึ้นกลางหุบเขา อู่จี้เผชิญกับซื่อหยุนเซิงผู้นำเงามารผู้ใช้พลังมารขั้นสูง ซึ่งแท้จริงคืออาจารย์ลับของพ่อเขาในอดีตที่ทรยศพรรคธรรมะเพราะถูกความโลภครอบงำ ศึก1 ต่อ 1ของหมัดไร้เงากับเพลงมารโลหิต สะเทือนผืนดินฟ้า ตอนที่ 10 แยกทางเพื่อรวมใจ แม้เอาชนะศึกมาได้ แต่พิษของเจ้าหมิ่นเอ๋อยังไม่มีทางรักษา อู่จี้ต้องแลกพลังภายในทั้งหมดในร่าง เพื่อช่วยชีวิตนางโดยใช้วิชาโอนพลังจักรวาลจากคัมภีร์เทพ เขาสูญเสียพลังทั้งหมดกลายเป็นเพียงคนธรรมดาอีกครั้ง และเลือกที่จะจากไปอย่างเงียบงันเพื่อไม่เป็นภาระ ตอนที่ 11 ดาบไร้ผู้ถือ โลกยุทธภพยังคงสั่นสะเทือนแม้ศึกสงบ แต่องค์จักรพรรดิแห่งต้าหมิ่นประกาศ รวมยุทธจักรโดยใช้ชื่อธรรมะ แต่แฝงด้วยการควบคุมสำนักทั้งหลายเพื่อประโยชน์ตน เจ้าหมิ่นเอ๋อในฐานะเจ้าหญิงไม่อาจทนเห็นยุทธจักรถูกแปรเปลี่ยน จึงรวบรวมเหล่าจอมยุทธที่รอดจากศึกเดิม พร้อมกลับมาหาอูจี้ และขอให้เขาคืนสู่เส้นทางแห่งจอมยุทธแม้จะไร้พลัง ตอนที่ 12 ตอนจบ มังกรสุดฟ้าดาบสุดใจ อู่จี้แม้ไร้พลังกลับยืนหยัดด้วยจิตวิญญาณแห่งยุทธ เขากลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนและร่วมรบกับเจ้าหมิ่นเอ๋อ ในศึกสุดท้ายนะ วังมังกรใต้ฟ้าที่องค์จักรพรรดิจัดประชุมสำนักใหญ่ เมื่อศัตรูรุกเขากลับเงียบ แต่เมื่อความอยุติธรรมครอบงำเขายกกระบี่ขึ้นแม้ไม่รู้ว่าออกดาบแล้วว่าจะตายหรือไม่ และสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น พลังที่แท้จริงไม่ใช่พลังภายในแต่อยู่ที่เจตจำนงแห่งจอมยุทธ คัมภีร์อหังการเทพยุทธปรากฏแสงสว่างกลางดาบ ฟื้นคืนพลังให้แก่ผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ อู่จี้เอาชนะจักรพรรดิผู้หลงในอำนาจ และยื่นดาบคืนแก่สำนักทั้งหลายพร้อมกล่าวประโยคสุดท้าย ดาบมังกรหยกไม่มีใครครอบครองได้ตลอดไป เพราะยุทธภพมิได้เป็นของใครคนเดียวแต่เป็นของผู้มีใจยุติธรรมทุกคน บทสรุป อู่จี้กลายเป็นตำนานไม่ใช่เพราะพลัง แต่เพราะหัวใจ เจ้าหมิ่นเอ๋อละทิ้งฐานันดรเจ้าหญิงมาใช้ชีวิตเรียบง่ายร่วมกับเขา เงามารและพักกระบี่โลหิตสลายไป คัมภีร์เทพยุทธถูกนำไปผนึกไว้ในหอไร้ชื่อณเขาอู่ตัง เพื่อสืบทอดแก่คนรุ่นหลังที่คู่ควรเท่านั้น